สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสถาพรอินทผลัมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตรงจุดจำหน่ายมีต้นพันธุ์ขายด้วยนะครับ นี่ครับ คุณสถาพรนะครับ พามาชม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
อันนี้ก็คือต้นพันธุ์เหรอครับ
ครับผมต้น
พันธุ์นี้เป็นเนื้อเยื่อหรือว่า เพาะเมล็ดครับที่อยู่ใน
ครับเอ่อไส้ง่ายยังสิสิเป็นอัน เป็นเอ่อเนื้อเยื่อบาฮีแต่ว่าเป็นแบบนอที่ตอนออกมาจากนี่
โอ
เอามาซ้ำมัน
้ครับ อันนี้เป็นเนื้อเยื่อนะครับ
ซ้ำ ครับ
บาฮีเป็นหน่อที่ตอนจากต้นแม่พันธุ์
ครับ
ในสวนนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับอ่าก็คือ
ครับ
นะเป็นแบบนี้เลย
เป็นเป็นประมาณนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ สูงระดับไหนนี่ครับ คุณสถาพรนะครับ ยืน นู่นนะครับสองสองเท่าตัวเลยนะครับ ราคาอยู่เท่าไหร่ครับต้นนี้
ครับรถนี้ก็ประมาณอ่าเจ็ดแปดพันแหละครับเพราะมันใหญ่
เจ็ดแปดพันนะครับ แล้วมีบริการส่ง
อ่าราคาราคานี่บ่บ่มีครับ
ถึงที่ไหมครับ อ๋อ ราคาเจ็ดแปดพันนี่คือ มา มารับเองที่สวน
ครับผม
เหรอครับ อ่าครับ เดี๋ยวอันดับแรกรบกวนผมขอเบอร์โทรก่อนก็แล้วกัน
ครับ
อ่า ถ้าใครสนใจอ่ะติดต่อเบอร์
ครับเบอร์
คุณสถาพรเบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรกับศูนย์แปดเจ็ด สองสามสี่สามศูนย์สี่สามครับ
ครับ ทวนอีกรอบนึงนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดสองสามสี่สามศูนย์สี่สามครับ
อ่าครับ นี่โทรมาถามได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วราคาถ้าส่งล่ะครับ คิดค่าส่งยังไง
กะกะ
คือคือการไปส่งตามระยะทางใช่ไหมครับ
กะต้องคุยกันครับ
อ๋อตามระยะทางเนาะ
ครับตามนี้ครับ
ครับนะแล้วอย่างต้นนี้ล่ะครับ นี่เล็กลงมาสวง
ครับกะ
ท่วมหัวพอดีระดับหัวครับ
ต้นนี้ก็บ่ตัดยาวกะลดหลั่นลงมาแหละครับ
ครับ
เอาพันไปตามสภาพ
ครับ เข้ามาชมแล้วก็มาเลือกเอาเลยนะครับ
ครับ
แล้วเราไปปลูกนี่ อ่า จันออกมาเลยไหมครับ เนี่ย
เอ่อ
ตอนนี้มันเริ่มมีจันเนี่ยเนี่ยเคยมีจันแล้วนะครับ
ครับ
เนี่ยนะท่านผู้ชม
พวกพวกนี้เคยออกลูกแล้วครับ
อ่าเคยเคยติดผลแล้วนะครับ
ถ้า ผมมันมีลูกค้าที่เขาเจ้าอั่นอ่าเคยซื้อไปปลูกเขาเจ้าอัน อ่าอันโซภาพมาทางไลน์ก็ไปปลูกปีเดียวก็ก็ออกจันทร์อยู่ครับ
อืม อ๋อครับ
ครับ
อันนี้นี่ตัดปีนี้เหรอครับ เนี่ย ตัดจากต้นแม่ปีนี้เหรอครับ
ครับปีนี้
อ๋อครับ เพราะว่าผมสังเกตดูใบก็คือยังไม่ยังไม่โผล่ออกมาใหม่ก็เพิ่งตัดออกครับ
ก็ ครับ ครับ รุ่นรุ่นปงปงหากสอดอ่าดินแล้วก็มีแบบแบบแบบนี้
โอ้
อันอันนี้ปลูกต้องใส่ฝีมือจังหน่อยครับถ้า
ครับ
ถ้าปลูกบ่ฝีมืออ่ะแนะนำอ่าตัวตัวเนื้อเยื่อนี่ครับ
อ๋อครับ
พวกนี้เป็นเป็น เนื้อเยื่อบาฮีครับพวกนี้
เนื้อเยื่อบาฮีนะครับนี่ครับ
ครับ หากหากเสียอ่าเริ่มเริ่มทะลุแล้วครับ
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ายังยังไม่แตกขนนกเนาะครับเนาะ
ครับยังครับ
อันนี้ยังไม่แตกขนนก
ครับผม
เนี่ย
ตัวนี้เขาเรียกว่า เนื้อเยื่อบาฮี
เนื้อเยื่อบาฮีต้นละเท่าไหร่ครับนี่
พวกนี้ประมาณอ่าสองพันห้าครับ
สองพันห้านะครับท่านผู้ชม
ครับ
เนี่ยต้นละสองพันห้านะครับ
แล้วก็มีพวกอ่าโตใส่บิ๊กแบ็คครับ
โอ้ครับอันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาแตกขนนกแล้วเป็นใบขนนกแล้วครับนี่ครับ
ครับแต่คนนก ผมซ้ำมาเจ็ดแปดเดือนครับ
โอ้ครับ
อยู่ประมาณสามพันห้าครับ
สามพันห้านะครับดูโคนใหญ่มากครับท่านผู้ชม
ตัวนี้อ่าโคเนซี่ครับสีแดงครับตัวนี้
เนาะครับ โอ้นี่สีแดงนะครับไม่ใช่ไม่ใช่บาฮีนะครับบาฮีนี่จะเหลืองนะครับ
ครับ ครับ
ครับอันนั้นเขาจองเหรอครับ
ครับ
โอ้มีคนจองก็เขียนชื่อติดไว้นะครับนี่ครับ
ครับ
นี่ยังเหลือเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
สามพันห้านะครับนี่เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ แล้วขนาดนู้นล่ะครับ
ขนาดนุ่นก็เป็นสีแดงครับตัวนี้เป็นสีแดงก็ยก
มันก็ไหม อ๋อ โคไนซี่
ประมาณสองสองพันโคเนซี่อยู่ประมาณสองพันครับ
อ๋อ ทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อเยื่อทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
แม่นครับเป็นแม่เยอะ
อืมครับ
พอเม็ดเดียวไปปลูก
ตอนตอนนี้มีมีกี่สายพันธุ์ครับอยู่ที่นี่
ที่นี่มีสองสายพันธุ์ครับเป็น
มีบาฮีกับโคไนซี่
ครับบาฮีสีเหลืองกับไอ้โคเนซี่สีแดงครับ
ครับ ครับ ใน อันนี้ในในกระถางสีเขียวๆนี่เป็นอะไรครับนี่
ตัวนี้ก็เป็นอ่าบาฮีสีเหลืองนะ
อ๋อบาฮีสีเหลืองเหมือนกับที่อยู่ในกระถางนี่ใช่ไหมครับ เหมือนที่อยู่ในกระถางแบบนั้นอ๋อราคาเดียวกันไหมครับ
ครับ ครับ
อ๋อครับ แล้ววิธีการปลูกนี่มี มีวิธีการแนะนำยังไงไงบ้างครับถ้าเราจะเอาต้นเล็กอย่างเงี้ยไปปลูกอะครับ
ต้นเล็ก
ครับเนี่ยต้นแบบอย่างเงี้ยเอาไปปลูกเนี่ย
ต้นเล็กถ้าปลูก ถ้าปลูกเอ่อลักษณะว่าปลูกเป็นเชิง เชิงเศรษฐกิจเนาะครับปลูกปลูกเป็นเชิงเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
การขุดหลุมปลูกอ่าอ่าส่วนผมสิใส่แมคโครขุดเลยครับ
อืม
มันมันก็ถ้าว่ามันได้ลึกแล้วก็ได้ถูกดีไหมครับ
ครับเอาแมคโครจกเลยมันบอกครับ
จก
จกออกเลย
จกสองบาทก็ได้หลุมบัก
พอได้หลุมหนึ่งแล้ว
ครับสองประมาณเกือบสองเมตรผมเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็เอาฝุ่นเอาอย่างลงในหลายนะครับ
ครับ
มีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ลง ของผมสิหมักไว้ประมาณสองประมาณสองเดือนสามเดือนจังจังค่อยอันนี้
โอ้ครับคือมีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอย่างเขาก็ผสมลงดินลงไปก่อน
แม่นครับจังจังค่อยปลูกครับ
เราจังค่อยปลูกใส่เวลาจักจักเดือนครับในการหมักล่อนี่ครับก่อนก่อนที่เขาจะปลูก
เอ่อ เอ่อทายดีนี่ผมว่าอย่าอย่าต่ำกว่าสองเดือน
อืมครับ
เพราะมันมันสามารถใส่ ใส่ฝุ่นได้หลายนะครับพวกพวกถ้า
ครับผม
ถ้าถ้าเขาปลูกเอ่อเลยนี่มันมันใส่ฝุ่นหลายบ่ได้
ครับ
เขาก็ให้แมคโครส่งก็ได้
ครับ
มันมันสิแล้วง่าย
อ๋อแมคโครใส่ละแมคโครช่งไว้
ครับ
ช่งไว้
ปลูก
ครับ แล้วก็กบเฮ็ดเฮ็ดเป็นนุ่นๆไว้เห็นบ่ครับ
แม่นครับอ่าพอหลุมลึกๆจังหน่อย
อ๋อ แสดงว่าเฮ็ดคล้ายๆกับปลูกทุเรียนบ่ครับที่เขาที่เขาเว้ากันอยู่ไหมครับ
ครับกะ กะกะกะว่าสูงปานหลุมทุเรียนหรอกครับตัวนี้ก็เป็นอ่าอ่าเป็นหลังเตาจักหน่อยแต่ว่ากะ
อ๋อครับ อืม
คล้ายๆว่าถึกฝนถึกหยังมันมีการอ่าย่อยจักหน่อยมันมันหลุมมันจะ
มันสิยุบเนาะ
ยุบลงมานะครับถ้าเอาไปปลูกก่อนลางเทียกลายเป็นอินทผลัมเขาปลูกต่ำนะ
แม่นครับ กลายเป็น <laughs> กลายเป็นตำ
เออมันมันต้องให้
ครับ ถ้าตำเลยอินทผลัมนี่บ่มักน้ำขังบ่ครับหรือว่าจังได
ที่จริงเนี่ยช่วงน้อยๆบ่ค่อยมักปานใดหรอก
อืมครับ
ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่มาก็ไคอยู่
อืมครับผม
ถ้าน้อยน้อยๆบ่ค่อยปานใด
อืมครับนี่แหละครับ
นี่มีมีมีหนอนเด็กเริ่มอันนี้
ครับ
เบิ่งบ่หนอน ศัศัตรูอินทผลัม
ใช่ครับ ศัตรูอินทผลัมนะมาดู
ยังเดียวเห็นหนอน
อันนี้ได้ใช้ยาได้ใช้อะไรพ่นไหมครับเวลาเราเจอศัตรูเนี่ย
ที่จริงมันมันมันก็อยู่ห่างๆเนาะเฮา
ครับ
เฮาอันนี้เอา
อืม ทำไมรู้ว่าต้นนี้มี
เห็นมันไต่งอมๆนี่แหละครับ
โอ้แล้วนี่ไงใบ
นะครับ
โอ้นี่มันกินใบครับท่านผู้ชม
นี่ครับต้องต้องมันเบิ่งนะครับถ้าถ้าบ่เบิ่ง
โอ้มันเป็นหนอน เลยนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นอ่าแล้วมันจะไข่ไหมครับเนี่ย
นะครับ ครับ นี่จะ นี่เห็นบ่กัดใบใบนี่หายเลย
โอ้ใบ
ใบนี่ใกล้สิหายแล้ว
ครับมันมากินใบอ่อน
ครับถ้าต้องมันเบิ่งนะครับ
ครับ
ครับถ้าบ่มันเบิ่งในเงิน สองพันกว่าบาทหาย
<laughs>
<laughs> ต้นทุนต้นทุนแพงครับพวกหมู่นี้
เออ ครับ
ครับ
อืม
ต้องจับไป
อันนี้ต้นนี้ก็ราคาอยู่เท่าไหร่นะครับสองพัน
ไปทำลายครับ ตัวนี้สองห้า
ครับสองพันห้านะครับเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเราเราซื้อไปปลูกเนี่ยเราต้องดูแลให้ดีนะครับ
ถ้าแตกขนนกถ้าแตกหยังกะเขากะส่วนมากกะสิ
ครับ ครับ
อัพไปอีกจักหน่อยเพราะว่าเขาเลี้ยงนะครับเขาเลี้ยง
ครับ รุ่นรุ่นแต่ขนนกรุ่นก็สามพันห้านะครับเนาะครับ ก็แล้วแต่ขนาดไซส์นะครับ ที่สวนสถาพรนะครับมีให้อ่ามาเลือกซื้อได้เลยนะครับมีการส่งออนไลน์ไหมครับนี่
อ๋อของผมเป็นบ่บ่ค่อยถนัดปานใด
อ๋อครับ บ่ได้ส่งออนไลน์เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับมีแต่มาซื้อกับที่นะครับ เพราะบางคนนะเขาต้องการเนี่ยเขาก็ให้ส่งออนไลน์ส่ง เขามีการแพ็คเนาะ
ครับ
อันนั้นอ่ะเออมีการแพ็ค นี่ครับอย่างต้นใหญ่ๆ
พวกนี้ซ้ำก่อนหลายเดือนแล้ว
นะครับ อันนี้มีคนจองหรือยังครับเนี่ย
ยังอยู่ครับ
ถ้าใครมาเอาเนี่ยมาได้เลยใช่ไหมครับนี่ครับนี่ครับนี่ นี่ถ้าใครอยากได้มาเอาได้เลยนะครับต้นใหญ่ๆสูงมากเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูสูงๆนุ่นเทียบกับคนเห็นไหมครับ อ่า คุณสถาพรก็สูงสูง ร้อยเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเท่าไหร่นะครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบนะครับดู นะครับสูงครับ นี่ครับ มาหาเลือกซื้อได้เลยนะครับ นะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณสถาพรครับที่พาชมสวนในวันนี้ด้วยแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นอินทผลัมครับขอบคุณมากครับ